Good morning. Good morning to all my friends. Okay. I have breakfast this morning. สวัสดีค่ะเพื่อนๆอาหารเช้าชูก้านะคะ ชาร้อนเช้าแล้วนะ มีชาร้อนนะคะ คนเดียวนะเผื่อไว้นะคะชูก้ากินไม่เยอะค่ะ รองท้องนะคะเช้าเช้า แต่เด้อน้ำเต้าหู้นะคะ มีขนมอะไรมั่งนี่ นี่นี่เปียกปูนชอบ ขนมชั้นชอบ ขนมอะไรนะชอบ ชอบโอ้โห วันนี้ได้แค่นี้นะคะ เก๋ กินข้าวนอกบ้านค่ะ นอก <laughs> นอกระเบียง กินคนเดียว ชีวิตโดดเดี่ยวไม่มีหมานะคะ Can I have my breakfast? จ้า ไม่อยากหมานะเช้าเช้าอากาศดีนะคะ บรรยากาศโอเค ไม่วุ่นวายเหมือนกัน โอเคนะ อืม เดี๋ยว วันนี้จะลงสระแล้วนะคะ เดี๋ยวไปรื้อบิกินี่ก่อนนะคะ นะคะ ให้ดูวิว ให้ดูวิวเช้าๆบ้านชูก้านะคะระเบียงบ้านชูก้า เนี่ย ชูก้าพักอยู่ตึกนั้นละค่ะ เดินไปนิดเดียวข้าม ข้ามสระไปก็เป็นที่พักของชูก้าตึกนั้น เจอข้างหลังเป็นทะเลนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพาไปเดินชมเที่ยวทะเลนะคะ ออกด้านหลัง ไป งำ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 ของกินนะคะ บรรยากาศดีค่ะเช้านี้ ก็เจอมีคนลงมาว่ายน้ำแล้ว ชูก้าจะคอยสอดส่องนะคะว่าคนมาว่ายน้ำมั่ง ถ้ามีหนุ่มๆมาว่ายน้ำชูก้าก็จะรีบไปเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็ ลงไปกระโดดในสระนะคะ <laughs> แต่ถ้ายังไม่มีหนุ่มๆก็เดินไปเดินมาก่อนนะคะ ยังไม่ลง เออ มาดูนะก่อนนะคะ ดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ถ้ามีหนุ่มๆมาก็ทำเป็นเนียนๆค่ะ แล้วก็ลงไปนะคะ โอเค ลงไปนะคะ ดูข้างบ้าน ยังไม่ดูข้างบ้านชูก้า เจอเจอมีซาวน่านะคะเดี๋ยวจะซาวน่าแล้วค่ะเจอเจอ ช้าช้าโอเคนะเมื่อก่อนจะชูก้าจะปาร์ตี้กับเพื่อนๆตลอดนะคะ เช้าบรรยากาศ เฮ้ยแดดออกไหมนะเนี่ย ขอบคุณให้พี่ช่วยดูแลร้านอยู่นะคะ ถ้าชูก้าไม่อยู่เขาก็จะช่วยดูแลร้านให้ค่ะ โอเคโอเคดูแค่นี้ก่อนนะ วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพาไปด้านหลังนะคะเดินทะลุไปข้างหลังก็เป็นชายหาดจอมเทียนนะคะ Hello, have a good day, have a good weekend, everyone, to all my friend. Have a everyone have a good weekend. ขอให้มีความสุขวันพักผ่อนนะคะ ใครมีที่ไปก็ มาหาชูก้าได้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาแต่ตัวค่ะ มาแต่ตัวตัวอยู่กินของกินมีนะคะ ของกินมีเครื่องกินเครื่องเครื่องดื่มมีนะคะ ถ้าจะแวะมาหาชูก้าเต็มที่ค่ะ โอเค บ๊ายบาย